โอ้ตอนนี้สัตว์เยอะแยะมากมายเลย มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เรียกว่า zebra ม้าลายนะครับ สีส้มนะครับ อันนี้ก็ม้าลายสีชมพูนะครับนะ โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นปลานะครับ เป็น fish ปลานะครับ นี่ ปลาสีชมพู ครับ elephant ช้างนะครับ นี่ก็ปลาดาวนะครับปลาดาว อันนี้ก็ dog สุนัขนะครับ dog สุนัข อ้าวส่วนตัวนี้ก็ crocodile นะ ไป นี่ก็ chicken นะครับ robot chicken เป็นหุ่นยนต์เห็นไหมครับ นะ อันนี้ก็เป็นเจ้าลิงชิมแฟนซี ส่วนเจ้านี่ก็คือเจ้าม้าน้ำว้าวดูสิว้าว สุดยอดไปเลย cow ว้าวสุดยอดไปเลย chicken กุ๊ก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  baby elephant อู้ dog สุนัข โอเค bye bye ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย